Nissan teana 200xl Sport ภายในสีดำเกียร์ออโต้ปี 2010 โปรโมชั่นของเราที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ สภาพดีสุด ๆ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction push start เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD กล้องส่องถอยก็มีค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ขับดีสุด ๆ คนซื้อรายรับแค่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ กว้างสุด ๆ นั่งสบายสุด ๆ เลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถขับดีจริง ๆ ค่ะ รถพร้อมใช้งานค่ะ ได้คิ้วโครเมียมรอบคันเลยนะคะ ด้านหลังก็กว้างมาก ๆ เลยค่ะ นั่งสบายสุด ๆ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ไม่แพงค่ะ 199,000 บาท ได้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินไปใช้ คุ้มค่าฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทอีกต่างหากค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ